อย่าเล่นเกินเพื่อนเล่นดิอย่าเล่นเกินเพื่อนเล่นดิอย่าเล่นเกินเพื่อนเล่นดินนะทุกคนมาพรอกันแล้วใช่ไหม <c oughs> คคอมีเรื่องจริงอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วหลอเป็นน้อยหนาเจ็บตัดยาวทำไมอ่ะ ตัดชับตัดชับเลยเราโดดอยู่อ่ะเจ็บสักหมัดไหมเพื่อนเพื่อนคือว่าเรามีอะไรจะบอกเว้ยคือตัวตนที่แท้จริงของเราจริง,รงๆแล้วเราอ่ะเป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ข้าคือแวมไพร์เนื้อแวมไพร์และพวกเจ้าทุกคนต้องฟังข้าอะไรเลือกเล่นโอเคมาฟังความจริงสักทีจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นมาเฟีย ก็เพื่อนของแกมันติดหนี่ฉันแล้วมันก็เป็นคนเอาแกมาขัดดอกว่างๆก็อย่าลืมขัดใบขัดต้นขัดกิ่งขัดก้านพรุ่งนี้ขัดห้องน้ำด้วยโอเคอุ๊ยคือไม่อยากจะบอกอะคือรู้นคนจะตกใจอะคือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นเป็นเงือกยอมแลกความทรงจำกับขาแต่เมื่อใดที่ขาโดนนะ้ำเมื่อนั้นความทรงจำจะกลับมาพร้อมขาที่กลายเป็นครี ฉันรึกบราอเล่นรอเล่นเมื่อกี้ลอเล่นฟังนะคือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นพระเอกขี่มา้าขาวข้ามาแล้วเจ้าหญิงคงข้าอาเออออ่ะอ,ะอ,ะอะ้ความจริงแล้วความจริง,ค,รงคือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ใช่คนธรรมดาเราเป็นมนุษย์หมาป่าคือก็แจ้งเด่นดูในคืนนะั้นพระเจ้า มเมื่อใดที่เจ้าหมดอายุไข่ข้าจะเป็นคนตัดสินกรรมของเจ้าเองไม่นอ,นนะอ่าเล่นเกินเพื่อนเล่นดิ